เมื่อวันที่11มกราคม2568ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เปิดโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ต้อนรับเด็กและเยาวชนเนึ่งในวันเด็กแห่งชาติประจำปี2568ภายใตายแนวคิด Healthy Kids in CRA Wonderland 2 0 25 เพื่อนําเด็กๆและเยาวชนพร้อมครอบครัวเปิดโลกาลลการเรียนรู้ร่วมเผชิญภัยในโรคสุขภาพกับกิจกรรมสุดสร้างสารรค์้อมเรียนรู้เทคโนโลยีการแพทย์และวิทยาศาสตร์สุขภาพโดยมีรองศาสตราจารย์ในแพทย์สุริศักดิ์รีระอุดมดิปีผู้อานวยการโรงพยาบาลจุฬาภร์เป็นประธานเปิดงานพร้อมด้วยทีมแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลจุฬาภร์คณะอาจารย์และพี่ๆนักศึกษาจากส่วนงานคณะต่างๆของราชวิทยาลัยจุฬาพร์เข้าร่วมจัดทานกิจกรรมเพื่อให้น้องๆหนูๆได้รม ประชินภัยไปกับโรคสุขภาพณห,ห้องประชุมคอร์เวชันฮอล์ชั้น6อาคารโรงพยาบาลจุฬาภรขนาด400เตียงเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครครับผมก็ขอบขอบคุณสื่อมวลชนนะฮะที่ให้เกียรติทางโรงพยาบาลจุฬาภรนะครับได้ให้ข้อมูลเรื่องวันเด็กคือการจัดงานวันเด็กปีนี้นะครับทางเครือข่ายโรงพยาบาลมหาหลัยและก็หลายโรงพยาบาลนี้ก็ได้พร้อมกันจัด เพราะว่าเราเห็นว่าเด็กเนี่ยเป็นกําลังสําคัญของประเทศชาติอย่างที่ทุกคนทราบสําสหรับโรงรพยาบาลจุฬาภร์เองนะครับนะบภายใต้ร,ร,ราชวิทยาจุฬาภรเนี่ยนะครับเพื่อได้เห็นเร่งเห็นความสําคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้จัดนะงานภายใต้ธีมการผจนไปของเด็กนะครับในโลกสุขภาพเหตุผลเพราะว่าในเรื่องของเราอยากให้เด็กรู้จักโรงพยาบาลรู้จักสถานพยาบาลมากขึ้น รู้ไปทำไรเพราะว่าการที่วันเด็กเนี่ยและความสําคัญก็อาจจะได้เรื่องของกิจกรรมความเพลิดเพลินแต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากสอดแทรกคือความรับรู้ทางด้านสุขภาพซึ่งถ้าเนี่ยจะไปดูในบูธข,ของเราแต่ละจุดก็จะสอนอย่างเช่นเรื่องของอาหารเรื่องของอวัยวะนะครับแต่สิ่งที่มากกว่าน,นั้นเราอยากสร้างแรงโดนบรรดาลใจเพราะเด็กเนี่ยเขาจะมีความคิดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเขาไได้รับรู้ เรื่องของการแพทย์โดยเฉพาะเครื่องมือที่เป็นไฮเทคโนโลยีนะครับเขาอาจจะมีจุดประกายแห่งความคิดของเขาในวันข้างหน้าเขาจะได้เป็นบุคลากรด้านสาธารณสุขถ้าเขาอยากเป็นและเป็นบุคลากรด้านสาธารณสุขที่มีคุณค่าคือคิดเป็นนะครับทำให้เรามีความมั่นคงทางการแพทย์เหมือนกับที่ประเทศเราผ่านโควิดมาเหมือนกับที่ชาวโลก นะยอมรับนะครับเพราะหลายอย่างตอนนี้หลายๆอย่างตอนนี้เราเป็นสั่งสั่งเข้านะฮะจากต่างประเทศแต่ถ้าเกิดเราสามารถสร้างแงรงดลใจเนี่ยเด็กเราอาจจะคิดเองช่วยคิดเพราะฉะนั้นเราก็จะมีสิ่งประดิษฐ์หรือนะวัตรกรรมทางการแพทย์ด้วยรวมทั้งรวมทั้งสามารถช่วยเหลือ,เ,อ,อเพื่อนมนุษย์ข้างๆบ้านอย่างเช่นเราสอนโปรแกรม CPR นะครับ ไฮไลท์ของงานเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมในห้องประชุมรวมนะฮะในภาคเช้านะครับก็จะมีประกอบด้วยสองส่วนส่วนหนึ่งก็เป็นคุณหมอมาให้ความรู้ทางการแพทย์น,นะครับตรงนี้ว่าอาวัยวะแต่ละว,วะเนี่ยทำงานอย่างไรที่สำคัญคือดูแลมันอย่างไรไม่ให้มันเสือ่อมนะฮะเร็วนะครับอันที่สองก็จะเป็นบูธต่างๆนะครับก็มีสองส่วนส่วนหนึ่งก็จะเป็นบูธท,ที่ในเรื่องของ การฝึกสมาธิเด็กการสร้างสรรค์แน,ใน,ในความคิดกตอีกด้านึงคือด้านการแพทย์เช่นการเรียนรู้อัยวะนะครับการผลิตนะครับน้ำหอมผลิตออยาดมนะครับหรือแม้กระทั่งหัดปรุงอาหารเองโดยรู้ว่าโอ้อาหารอย่างแซนด์วิชเนี่ยเรามีองค์ประกอบอะไรบ้างแล้วจะมีประโยชน์กับเราอย่างไรส่วนออส่วนที่สที่เป็นส่วนสำคัญคือเราพาไปดูพื้นที่นะครับ หนะ้าที่จริงยกตัวอย่างเช่นเราให้ไปดูรถจุกเฉินพร้อมให้ดูอุปกระกอนในรถจุกเฉินว่าเป็นอย่างไรนะแล้วก็สอนให้เด็กทำฟื้นคืน,คนชีพหรือ CPR ได้ตัวเองหรืออันที่สองก็คือเราพาไปดูแผ่นเอ,อนกซเรนะครับเด็กก็จะได้เห็นเครื่องอัลตราซาวนะครับเห็น CT Scan นะครับเห็น MRI เขาก็จะได้โอไม่กลัว แต่ขณะเดียวเขาคงต้องไปคิดต่อนะว่าทำไมทํางานอย่างไรเพราะว่าเจ้าหน้าที่เราก็จะให้คําแนะนําแล้วก็จุดป,ประกายตรงนี้จุดที่3ก็เป็นจุดเ,เกี่ยวกับทางด้านหัวใจและหลอดเลือดก็คือดูเอ็กโคนะครับหรือดูฟังเสียงปอดเสียงหัวใจเด็กเขาจะได้รู้ว่าอ้อธรรมชาติเราเป็นอย่างไรนะฮะแล้วผมคิดว่าเด็กสมัยนี้ perception หรือความรับรู้เยอะ ขณะเดียวเขาก็จะฉลาดไปคิดต่อจุดสุดท้ายคือเราไปห้องที่คน,คนจะกลัวก็คือห้องผ่าตัดนะฮะเราก็จะมีบรรยากาศห้องผ่าตัดจริงมีเตียงผ่าตัดมีไฟผ่าตัดแล้วก็มีหุ่นให้เหมือนกับน,น้องเนี่ยเป็นออสัญยแพทย์นะครับผมคิดว่าตรงนี้จะเป็นจุดประกายให้เด็กเรามีความคิดนะฮะนะ แล้วก็รับรู้ทางด้านสุขภาพหรือการบริการทางการแพทย์เป็นทางเลือกเขาของชีวิตผลตอบรับก็ต้องขอบคุณทุกทท่านนะครับนะที่ให้ความสนใจเพราะดูจากห้องประชุมนี้ก็แน่นหนานะฮะอย่างน้นอยๆก็6-700คนนะครับแล้วก็ยังอยู่นอกห้องประชุมอีกนะครับแล้วสิ่งที่เราเชื่นชมคือทั้งเด็กทั้งผู้ปกครองเนี่ยโฟกัสไม่ได้โฟกัสของจับรางวัลนะฮะ โฟกัสที่จะให้น้องๆของเราเนี่ยได้ทํากิจกรรมตรงนี้นเพราะกิจกรรมแต่ละอันเนี่ยล้วนมีประโยชน์นะครับผมคิดว่าตรงนี้ได้ได้เป็นประโยชน์เพราะสามารถผลิตน้ําหอมเองยาดมเองนะครับหรือทําแซนด์วิชเป็นนะฮะหรือว่า,าทําศิลปะห,หรือใช้สมาธิในการที่จะยกตัวอย่างนะครับเอาสิ่งเอา,เอาตัวสิ่งประดิษฐ์เนี่ยไปใส่ในหลอดแก้วผมคิดว่านี่เป็นการฝึกทักษะ ทางด้านสมาธิแล้วก็ทักษะของการใช้มือโดยใช้ที่เขาเรียกไฟล์มูฟเมนต์นะครับปีหน้าต้องมีแน่นอนคือคืออย่างนี้ครับาการจัดเนี่ยไม่ใช่เฉพาะโรงพยาบาลจุฬาพร์โรงพยาบาลมหาลัยทั่วประเทศนะครับโรงพยาบาลกระทรวงสาธารณาสุขนะนะนะก็จะมีสิ่งดีๆเพราะฉะนั้นทุกคนมีเจตจำนงเดียวกันนะรโรงพยาบาลมหาลัยเนี่ยทั้งสิรดีราช จุูาล,ลงกรณ์รามาธิบดีวชิระพระมงกุฎธ,ธรรมศาสตร์นะครับนะเชียงใหม่นะครับขอนแก่นมอนเลศสวนมอสงขลาลาดวิจีของกรมการแพทย์ทุกคนล้วนเห็นความสำคัญและเราร่วมมือกันจัดและจริงๆก็ต้องขอบคุณทางหมอพร้อมนะฮะที่จะเป็นเครื่องมือในการบุ๊กนะครับตรงนี้นะครับก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ i